สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนมื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากิน ทุเรียนครับนี่ครับ ทุเรียนแช่ฟิตไว้ อยู่ตู้ข้างล่างนี่ครับนี่ ตู้แช่ครับ ฟิตไว้ปีหนึงเต็มๆครับครบขวบแล้วครับนี่ มันเป็นก็ยังไอติมทุเรียนเลยครับ ยังแซ่บเลยครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พามากินครับ เบิ่งรส ทุเรียนครับ มันหวาน คือเก่า มันแก่ครับ ทุเรียนแช่ฟิตครับ เบิ่ง อย่างหลายเลยครับ เย็นมือพี่น้อง เย็นมือครับ เนื้อมันกับ บ่ได้เละครับกินซ้ำเนี่ย มันนุ่มนี่ อยู่ใต้ๆมันจะนุ่มครับ แต่ว่า เขากดจังซี่มันเป็นก็ยังมันแข็ง อยู่ในตู้เดือ หมกเงาะ มังคุดแล้วก็ นี่ก็ล่ะที่มันเป็นอย่างๆไหม มังกร ยังแซ่บพี่น้องหวานมัน มึงง่ายครับมันแก่ มึงเนื้อทุเรียน ผมไปซื้ออยู่ อุดร ตลาดเมืองทองเป็นเข่งมาแซ่ไว้ครับ มาฟิตไว้ เนื้อแน่นๆ จากพื้นเก่าพี่น้อง คู่นี้สิมันครับ มันเป็นคล้ายๆไอติมเลย สุดยอด ส่ำเป็นไอติมครับ ไอติมทุเรียนนี่ ไอติมทุเรียนทำเอง มีแต่เนื้อทุเรียนเน้นๆครับ มันแต่เนื้อครับพี่น้อง หอมมันคือเก่า เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือบักหลายคู่เลย มันต้องคู่นี้ครับ เบิ่งแกะมาให้เบิ่ง เบิ่งคู่นี่ นี่ครับ ยังแซ่บครับพี่น้อง กินมาไปสองคู่แล้วครับ มันหวานหอม โอเคครับ เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เจเจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวครับ ผมยังบ่ว่างเลย คลิปสั้นก็ฝากเบิ่งให้เจเจด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ นี่